สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เจอกับครูส้มอีกแล้วนะคะ เจอกับครูส้มในแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องที่ 4 แล้วนะคะที่เราเจอกัน เรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ของนักเรียนนะคะจะอยู่ในหน้าที่ 12 นะคะแบบฝึกเสริมทักษะที่ 4 คำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ตอบเป็นรูปแบบอย่างง่าย เกณฑ์การให้คะแนนนะคะข้อละ 1 คะแนน คะแนนเต็ม 10 นะคะดูตัวอย่างก่อนเลย อันนี้จะมีลักษณะคล้ายกับการบวกที่มีตัวส่วนเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ตัวส่วนเท่ากันเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วจัดการแค่ตัวเศษข้างบนเอามาลบกันได้เลยใช่ไหมคะ ลองดู8 ลบ 5 เหลือ 3 ใช่ไหมคะข้างล่างก็เป็น 9มันสามารถตัดทอนกันได้ไหมคะสามารถตัดทอนกันได้ใช่ไหมคะ3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้ 9 ก็คือ 3 3 9 เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เป็นข้อตัวอย่างก็ตอบเศษ1ส่วน3นะคะต่อไปมาลองทำแบบฝึกกันค่ะนะคะอันนี้เหมือนเดิมนะคะตัวข้างล่างคือไม่ต้องยุ่งกับมันเอามาใส่ไว้รอเลยเติมไว้ตัวส่วนด้านล่างเนี่ยเติมไว้รอเลยนะคะ4 ลบ 2 เหลือ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ2ส่วน5นะคะต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 เศษ7ส่วน9ลบเศษ5ส่วน9 9เอามาใส่ไว้รอเลยเติมไว้รอเลยนะคะลบกันด้านบนค่ะ7ลบ5เหลือ2ข้อนี้ตอบเศษ2ส่วน9นะคะต่อไปค่ะข้อ 3 ค่ะ เศษ11ส่วน12ลบเศษ5ส่วน12 12เติมไว้รอเลยใส่ไว้รอเลยจำนวนส่วนนะคะจัดการกับเศษก่อน11ลบ5เหลือ6ข้อนี้ตอบเศษ6ส่วน12แต่ว่านักเรียนดูค่ะมันตัดทอนกันได้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้จัดการกับมันเลยค่ะนะคะ แม่อะไรตัดได้แม่6แล้วกัน6อะไรได้12 6 2 12 6อะไรได้6 6 1 6ข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน2ข้อ3ตอบเศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ เศษ8ส่วน15เศษ8ส่วน15ลบเศษ8ส่วน15ใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบ8ลบ8เหลือ0เพราะฉะนั้นตอบไปเลยค่ะ0นะคะไม่ต้องใส่ตัวส่วนให้มันนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ เศษ15ส่วนด้วย19ลบ เศษ13ส่วน19 19เติมไว้รอเลยนะคะ15ลบ13 5ลบ3เหลือ2 1ลบ1เหลือ0เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เศษ2ส่วน19นะคะข้อ6ค่ะ ต่อไปข้อ6โจทย์บอกว่า เศษ17ส่วนด้วย24ลบ เศษ11ส่วนด้วย24 24เติมไว้รอเลยนะคะ ของตัวส่วนลบกันของตัวเศษด้านบน17ลบ11 7ลบ1เหลือ6 1ลบ1เหลือ0นะคะข้อนี้ก็จะได้เศษ6ส่วนด้วย24แต่ยังไม่จบค่ะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันก่อนมันตัดได้ก็ตัดเลยนะคะตัดทอนได้นักเรียนตัดทอนเลยใช้แม่อะไรดีคะ แม่6ใช้ได้ไหมใช้แม่6นะคะ6 4 24 6 1 6นะคะข้อนี้ก็ตอบเศษ1ส่วน4ข้อ6ตอบเศษ1ส่วน4นะคะต่อไป ข้อ7ค่ะข้อ7โจทย์บอกว่าเศษ19ส่วน30ลบเศษ9ส่วน30นะคะใส่ส่วนไว้รอเลย30 19ลบ9 9ลบ9เหลือ0ใช่ไหมคะ1ไม่มีตัวลบดึงมันมาก็กลายเป็น10ส่วนด้วย30ตัดทอนได้ตัดทอนเลยใช้แม่อะไรตัดดีคะใช้แม่10เนาะ10อะไรได้30 10 3 30 10อะไรได้10 10 1 10ข้อนี้ตอบเลยค่ะเศษ1ส่วน3นะคะ ต่อไปข้อ8ค่ะเศษ29ส่วน33ลบเศษ7ส่วน33นะคะ33เติมใส่ไว้รอเลยตัวส่วนนะคะ33เอา29มาลบ7 9ลบ7เหลือ2ใส่2นะคะ2ไม่มีตัวลบก็ดึงมาก็กลายเป็นเศษ22ส่วนด้วย33ตัดทอนได้ตัดทอนเลยนะคะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช้แม่อะไรได้คะแม่11ใช่ไหมคะ11อะไรได้33 11 3 33นะคะ11อะไรได้22 11 2เป็น22ข้อนี้ก็จะตอบเป็นเศษ2ส่วน3นะคะ ต่อไปข้อ9ค่ะ เศษ39ส่วนด้วย48ลบเศษ20ส่วนด้วย48นะคะ48ใส่ไว้รอเลยนะคะ 39ลบ20 9ลบ0เหลือ9 3ลบ2เหลือ1ใช่ไหมคะข้อนี้ก็จะเป็น เศษอะไรคะ19ส่วนด้วย48ข้อ9ตอบเศษ19ส่วน48นะคะต่อไปข้อ10ข้อสุดท้ายแล้วค่ะนะคะเศษ27ส่วนด้วย50ลบเศษ22ส่วนด้วย50 50มาเติมไว้รอเลยนะคะตัวส่วนนะคะ27ลบ22 7ลบ2เหลือ5 2ลบ2เหลือ0นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เศษ5ส่วนด้วย50สามารถตัดทอนได้ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำทำเลยนะคะ5อะไรได้50ใช้ไหม5แทนนะคะ5อะไรได้50 5คูณ10ได้50 5อะไรได้5 5 1 5เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน10นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ10ข้อของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะการลบเศษส่วนนะคะการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าเมื่อกี้ตามไม่ทันนะคะนักเรียนกลับไปทบทวนต้นคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ